ดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูคะน้าแคบหมูกรอบค่ะพี่น้องมีแคบหมูกรอบแล้วก็ข่าตะไคร้กระเทียมนี่ค่ะ ใส่เลยค่ะอันนี้ก็น้ำตาลผงนัวซอสฝาเขียวคะน้าค่ะ มาดูเลยค่ะไฟร้อนแล้วค่ะปึ๊บให้หอมๆค่ะนี่ค่ะ ให้รสชาติอร่อยอร่อยเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แคบหมูเป็นแคบหมู EP ที่120นะคะที่ครูพันธุ์มาทำเอาให้เผ็ดๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ หอมๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ไฟแรงๆสักหน่อยนึง ใส่น้ำตาล ปลายช้อน ผงนัวปลายช้อน ซอสฝาเขียว1 ทัพพีค่ะ น้ำล้างครก ลงไปค่ะ1 ทัพพีค่ะ ให้เดือดค่ะพี่น้อง ให้เดือดๆนะคะเตรียมฝามาปิดค่ะ เราก็จะปิดฝา เพราะว่าเราจะใส่คะน้าอบคะน้าไว้ก่อนค่ะนี่ค่ะ สวยๆปรุงน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง น้ำล้างครก ครูพันธุ์เป็นประเภทเสียดายน้ำจิ้ม เสียดายไอ้ถ้วยเครื่องปรุงค่ะ นี่ค่ะเอาให้เดือด ให้เดือดประมาณนี้ค่ะ เดือดเสร็จแล้วเราใส่คะน้าเลยค่ะปั๊บนี่ค่ะใส่คะน้าลงไป ใส่คะน้าลงไปก็ปิดฝาเลยค่ะปั๊บ
บอกได้นะมันบอกมันบ่ไปใส่ ผมงานก็ บอกคนเอาน้ำปลาใส่ มันถึงลงไปนะ
โอ้เขียวสดเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่ดอกแครลงไปค่ะนิดนึง โอ้เขียวสด น่ารับประทานมากเลยค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ปั๊บ ขออภัยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟแล้วค่ะ ใส่แคบหมูเราลงไปเลยค่ะปึ๊บ ผมพันปิดไฟแล้วค่ะ เอาคุณฤทธิ์ตามมาดูเลยค่ะ คุณฤทธิ์ขาขอลูกโดดด้วยนะคะ แซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้องเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ มาดูค่ะ เราจะ ใส่ลูกโดดลงไปด้วยนี่ค่ะ ตักใส่จาน โคลิตตามมาดูนะคะนี่ค่ะ ปาดใส่จานเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะนี่ค่ะ คะน้าแคบหมูกรอบสูตรเด็ดเคล็ดลับฝีมือครูคำพันธ์ตุลากัน ผัดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะ มาดูค่ะคุณเล็กค่ะ คะน้าแคบหมูกรอบ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ตุลากันค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะนี่ค่ะโทษทีนะคะนี่ค่ะอร่อยเลิศเลยค่ะแล้วก็แคบหมูชิ้นใหญ่ๆนี่ค่ะโอ้ สุดๆเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะโชว์ให้ FC เห็นเลยค่ะ ว่าความอร่อยความกรอบอ่ะ สุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวครูฤทธิ์จะชิมให้ดูนะคะปั๊บปั๊บ โอ้ นี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ กรอบกรอบอร่อยอร่อยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันด้วยค่ะคะน้าแคบหมูกรอบค่ะฝีมือครูคำพันธุ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะเอาครูฤทธิ์มาชิมเลยค่ะนี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ ชิ้นหมูเราก็ชิ้นใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะวันนี้ค่ะนี่ค่ะ เป็นไงคะครูฤทธิ์คะ กรอบไหมคะ
กรอบครับ อร่อยครับ
โอเค อร่อยทั้งกรอบทั้งอร่อยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียว1ทัพพีผงนัวปลายช้อน น้ำตาลปลายช้อนแค่นั้นค่ะ แต่ว่า พริกโคมพันจะตำพริกขี้หนูใส่ข่าตะไคร้กระเทียมหอมๆแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องรสจะจัดจ้านมากเลยค่ะอร่อยอร่อย แล้วก็ผัดเครื่อง แกงเราก่อน นะคะเติมน้ำล้างครกไปด้วยนะคะ1ทัพพี ใส่ลงไปเลยพอน้ำเดือดแล้วก็ใส่คะน้าคะน้าก็ปิดฝาปุ๊บ เพื่อที่จะให้คะน้าเราเขียวสดค่ะอร่อยน่ารับประทานค่ะ แล้วก็ ผัดอบไว้ประมาณ1 นาทีนะคะ เปิดฝาออกปิดไฟใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะนี่ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ